Action ก็วันนี้วันที่สี่กันยายนนะครับ เป็นงานแต่งของ น้องอ้อนะครับ แล้วก็พี่โปนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าเพื่อนๆ SMEs7 เนี่ยรู้สึกกันยังไงบ้างนะครับ คนแรกเลยนะครับ น้องสู่ฮะน้องสู่
สวัสดีค่ะพี่อ้อขอให้พี่อ้อมีความสุขนะคะ มีลูกเร็วๆอุ๊บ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 
อ่า ต่อมาครับผม
มากนะคะพี่อ้อ มีความสุขมากนะคะพี่อ้อ พี่อ้อ happy มี
อ่าน้องแป๋ว
ก็พี่โปขอให้โปน้อยอ้อนน้อยเร็วๆนะคะ รอหลานอยู่นะ รักนะจุ๊บ
โอเคครับ แล้วเดี๋ยวเรามีอีกโต๊ะนึงนะครับ เป็นเพื่อนของเรา เดี๋ยวเราไปตรงนี้กันดีกว่าครับ เดี๋ยวเดี๋ยวตามผมมาทางนี้ทางนี้ คนนี้คนนี้ครับอวยพรพี่อ้อกับพี่โปด้วยครับ
มีความสุขมากๆนะคะ
อ่าพี่ตูวิตตี้ เจ้าบ่าวเจ้าสาวใหม่ๆอวยพรหน่อยฮะ
ค่ะ มีอะไรก็ให้อภัยซึ่งกันและกันนะคะ
อ่าเดี๋ยวหลบหลบหน่อยน้องใบเตยครับ น้องใบเตยอวยพรเจ้าบ่าวเจ้าสาวหน่อยฮะ น้องใบเตยครับ พี่นานะฮะคนสวยประจำรุ่นเรานะฮะ
ก็ขอ ขอให้น้องอ้อกับน้องโตนะคะ มีความสุขแล้วก็ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันนะคะ ก็มีลูกมีน้องด้วยกันค่ะ
โอเคครับน้องลีครับ ตอนนี้เขาเปลี่ยนเป็นชื่อโรสแล้วนะโรส
ก็ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ ก็รักกันมากๆค่ะ
อ่าพี่เอครับ
ค่ะก็ดีใจค่ะที่มาวันนี้นะคะ ก็อยากจะเป็นคิวต่อไปแล้วค่ะ อยากเป็นคิวต่อไป
คนนี้น้องสาวสุดสวยฮะ น้องสาวสุดน่ารักเลยฮะ
ต้องอีกสิบปีค่ะ เจอกันค่ะ
อ้าวหนูหนึ่ง
happy happy ค่ะ
เอ้ ย อ้าวอวยพรเจ้าบ่าวเจ้าสาวหน่อยครับ เธอดึงเวลานะ เธอได้ออกสื่อได้ออกสื่อนานๆ
ไม่ใช่ใช่เรามาร่วมงานตั้งแต่เช้าแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เด็กที่เขามีความสุขตั้งแต่เช้าอะไรอย่างเงี้ยก็ขอให้เขามีความสุขมากๆมี
อ่า ครับผม
มีมีน้องแซงหน้าพี่ไก่ไปเพราะพี่ไก่ไม่มีปัญญาค่ะ
แล้วแล้วแล้วเมื่อไหร่หนูจะแต่งคะ
หาสามียังไม่ได้ค่ะ
อ่า นี่นะสามีคนต่อไป เอ้ยใช่เปล่า
ความสุขมากๆนะโอเคเอาเอาหลานมาให้อุ้มด้วย
พี่เอครับพี่เอครับ
อ่า
อ่า เด็กจุฬาฮะ
ขอให้
เด็กจุฬาเขาเปลี่ยน
ขอให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวมีความสุขมากๆครับไปเท้ากระบองยอดเพชรครับผม
อ่าป๋าออสครับป๋าออส
สวัสดีครับ ก็ขอให้คู่บ่าวสาวมีความสุขกันเยอะๆ แล้วก็ มีลูก หัวปีท้ายปีกันทีเดียว ขอบคุณครับ
ท่านประธานนะอดีต
โอเคสวัสดีครับ น้องอ้อ น้องโป
ประธานครับประธานครับ
ในฐานะที่เป็น ประธานห้อง อ่า
อ่าประธานรุ่นประธานรุ่น
ประธานรุ่น ประธานรุ่น ก็ขอให้อ้อและโปนะครับ มีความสุขเยอะๆนะครับ พี่ก็มาทั้งเมียทั้งลูก
ตัวอย่างตัวอย่างให้ดู
อ่า เป็นตัวอย่างยังไงก็อย่าให้น้อยหน้าพี่แล้วกันนะอ่า
อย่าร้องไห้
ชายหนึ่งหญิงหนึ่งนะครับ แล้วก็ยังไงก็รักกันนานๆนะครับ แล้วก็ให้อภัยกันนะครับ เพราะว่า อยู่ด้วยกันจะต้องมีทะเลาะกันแน่นอน รับรองได้นะครับ
อ่า
อย่างน้อยๆก็ต้องคนใดคนหนึ่งต้องยอม
อ่า
อ่า ถ้าคนหนึ่งไม่ยอม อีกคนหนึ่งก็ไม่ยอมก็
ใครอยากเป็นคนอยู่ล่าง
มีปัญหาแน่นอน อ่าใครต้องสลับกันบ้าง
ว่ากันไป
นะครับ
ก็
สุดท้ายก็ขอให้รักกันนานๆมีความสุขเยอะๆนะครับ ยินดีด้วย
โอเคสำหรับผมเป็นท่านรองรองประธานนะครับก็อยากให้น้องทั้งสองคนเนี้ยมีความสุขมากๆนะฮะแล้วก็มีโปรน้อย อ้อน้อยเร็วๆนะครับ
ไอ้น้อยได้ไหม
featuring กันเร็วๆเราได้อุ้มหลานกันนะครับขอมีความสุขมากทะเลาะกันเป็นเรื่อง ธรรมดานะครับ คุยกัน ให้ทะเลาะเอาทะเลาะเอาแล้วเดี๋ยวสักวันหนึ่ง มีโปรน้อยอ้อน้อยเองนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตถ่าย
ปลอปลอ
ครับ
เวลามีโปรน้อยปออ้อน้อยนะ
อ่า
อ้ออย่าหลับนะบอกก่อนนะอ่าเพราะอ้อชอบหลับ
อ่าหลับเอาหลับ หลับเอาหลับเอา
<laughs>
อ่าพี่นิวครับ
อ่าพี่นิวบ้าง
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่อ้อครับ เมื่อกี้ทำอะไรไปก็ขออภัยด้วยนะครับ
ทำอะไรไว้ ทำอะไรไว้ทำอะไรไว้
นะ ก็งานผมก็อีกนานครับพี่ แต่พี่ไม่ต้องกลัวครับมีแน่นอนครับ ขอให้พี่มีความสุขมากครับ
อ่า
บ๊ายบาย
อ่าบ๊ายบายขอบคุณครับพี่นิวเป็นตากล้องนะครับอ้าวเฮหน่อย เฮ้